ทำไมต้องเจอเฮอร์คิวลีสด้วยเนี่ย
กำละดันจะเดินออกจากบ้านไปแล้วลงซื้อบีดมา
ว้ายลืมกระโดดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าห้าสิบเฮ้ย
ทันแน่นอนครับไม่ต้องห่วง
ครบแล้ว นับจากยี่สิบเป็นห้าสิบเฉย อืม
เดี๋ยวนะเนมิสิตเอา buff ฟ้า
<laughs> มันไม่มีใครเอาไง
เดี๋ยวนะ ผมเพิ่งเห็นนะ ทีมเราไม่มี
เฮอร์คิวลีสมันจะเอาอ่ะ วิ่งมาจะดันเพื่อนก่อนเลย เฮอร์คิวลีสเฮอร์คิวลีส อืม อุ้ยทางไอ้ข้างหลังเพื่อนเราจะตายเพื่อนเราตาย
ตายตายกูว่าตายแน่นอน
ตายแน่ตายแน่
เฮ้ยระวังเป็นริวระวังเป็นริว
ไปแล้วค่ะลาก่อนค่ะ โดนแน่โดนมันกระโดดตามนั่นไง จริงๆเมื่อกี้ฉันน่าจะหนีมาแต่ฉันวิ่งเข้าไปช่วยเพื่อน เพื่อนเราหิวไปนิด ค่าสองโอเค ฉันออกแท้งชิ้นแรกแล้วฉันจะออก damage ตาม
แม่งขังไม่ทัน จะขังเอา damage
ใช่ ขังทันไม่ใช่เหรอ
ไม่ทันครับไม่ทันไม่ทัน ไม่ได้ต้องขังเร็วกว่านี้
ฉันกลัวเฮอร์คิวลีสมาจังเลย ไม่กล้าเข้าเพราะว่ากลัวเฮอร์คิวลีสมาแล้วดันเพื่อนนะ
จิมหายแล้วผมถอยก่อนแล้วกัน
โอ้ย
เยส แอล ดับเบิลยู โลก
จะตายแล้วค่ะ แอล ดับเบิลยู โลกอ่ะ เอือ
ตาย
เรียบร้อย
<laughs> ไปฆ่าแบบง่ายๆ
อืมฉันออกตัดฮิวด้วย ไม่ได้ฉันจะปล่อยให้เฮอร์คิวลิสวิ่งฟรีไม่ได้ค่ะ อืม อุ้ยเฮอร์คิวลิสเลยเฮอร์คิวลิสเฮอร์คิวลิส
ตายแน่นอนไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตแล้วแบบนี้
คีบเข้าคีบเข้าคีบเข้า หมาหมาเอาเพื่อนอยู่หมาเอาเพื่อนอยู่ อีหมาคนเนี้ยมันไอ้นั่นเก่ง
เย็ดเข้แปลงร่างอันตีหนีเลยวะ
ถอยนะถอยนะ
กลยุทธ์เทพ มานาหมด นี่ก็ไซเลนอย่างเดียวเลย
อ่า โอเค silence
ทำไมเขาหยาบคายอย่างนี้ เอา
อืมเข้าแล้วค่ะขังแล้ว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 
นายเอาผิดแล้วเราเอาตัวหลอก
เฮ้ยมีอันตีอ่ะเบนน่ะ
That guy is literally
I don't have อันตีเลยเมื่อกี้เสียดาย
ไม่เป็นไรครับผม
อืม จริงๆเบนเบนรอรอฉันมีอันตีก่อนเราค่อยขังได้ไหม
โอ้
Poggers.
อืมจะได้ combo ได้
Let's go, baby.
ธานาทอสมาไง
ไม่ใช่ธานาทอสเอนี่เชอร์นบอก
หึธานาทอสไม่ใช่เหรอ
เชอร์นบอกค่ะ
อ๋ออ๋อเชนเนอร์บอกเชนเนอร์บอกเออวะผิดตัวผิดตัว
ตัวใหญ่มา
เฮ้ยลูกโป่งลูกโป่ง
อือหือ
เออไม่มีใครช่วยแบบตีตัวใหญ่เลยจะตายแล้วโอ้ เสีย Mantle of Discord ฟรี
งั้นมีอันตีแล้วนะ
ได้ผมเลยยี่สิบวิ
Okay, literally all of my teammates are trolls.
เออต้องใช้แล้วล่ะครับใช้เลย
ดันสัตว์ตัวใหญ่เข้าอยู่ หมาเอ้ยหีโปมาหีโป
เฮ้ย เรียบร้อย ชิบหายแล้วชิบหายแล้วเอาขังหนีเลยแล้วกันอ๋อ ไม่ทันว่ะ
ไปละไม่งั้นไม่เอาฉันแน่ๆยืนกันเอาเองนะจ๊ะอีซานามิ ฉันไม่อยู่แล้วจ้ะฉันออกตัดฮิวก่อน ฉันได้ท็อปโกแฮะ
งอ top tank ด้วยว่ะไม่น่าเชื่อ ว่าเราจะแทงแพ้คนอื่น
You have slain an enemy.
อุ้ย ฉันจะบอกอยู่ข้างหลังฉันจะบอก ฉันจะบอก หมาคนนี้ชอบเข้าเพื่อนต้องระวัง
Oh my god.
เพื่อนเพื่อนเพื่อนโดนเพื่อนโดนเพื่อนโดนอยู่ โอ้ยจะเอาเพื่อนตลอด
แน่นอนว่ะ
โอ้
เฮ้ยไอ้ช้างเป็ดนี่มันจะตายแล้ว โอ้ยเดบิซิตโว้ย
Help me help me ถอยแล้วเบนถอยถอยถอยเบนเบน <laughs> กระโดดมาเดี๋ยวนี้
โอ้โห
That guy is
โอ
หมาแม่งเดือดมากว่ะ
้ กลับบ้านก่อน ซื้ออันนี้ก่อนนะคะแล้วออกนี้ด้วย แล้วก็ออกอะไรดีอะออกนี้เพื่อนแล้วกันนะ
An enemy has been slain.
เออ มันทำอะไรอะ
มันแหลมครับอยากได้คิว
That's dubs, baby.
โอ้โหมันโดดออกว่ะลืมลืม
มันกระโดดหนี
ลืมว่าหมามันโดดได้
Poggers!
เฮ้ยเฮ้ยระวังนะครับระวัง
เออกันดันดันอยู่
An ally has been slain.
ว้ายโดนป้อมยิงตายเลย
Poggers!
หิว โดนป้อมยิงตายเลย
I'm just trolling.
เอาหนีก็ได้วะโอ้
<laughs> ไปลุมตัวใหญ่กัน โหเมื่อกี้อะได้ฮิวแต่หนีออกมาไม่ทัน อืม อีกนิดเดียวจะโดนแล้วเนี่ย
ชิบหายแล้วหมาหมาหมา
Am I in hell?
อืม
Yeah!
เฮ้ยในกรงในกรงหีโบ
เฮ้ยชิบหายชิบหายเราอยู่กันแค่สองคน
ถอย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  ถอยเลย
พวกนายพลาดแล้วเราแต่ตัวหลอก
Poggers!
อืมฉันอันฉันในท่าสองช่วยให้อ่ะ
ชิบหายแล้ว เอายัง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 ไม่หยุดอีก
อุ้ยหมามันเอาฉัน
ชิบหายตายแน่นอน
ฉันออกอันนี้ เดี๋ยวออกเกาะต่อ ต้องออกเกาะ physical แล้วแหละหมาน่ากลัวมาก ตัวใหญ่มานะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
อืม
เอ้าหมาเอาบัฟแดงจนได้
อืม มีฉันมีอันติแล้วนะ
That guy is literally a bot.
โอ้โหสวย เฮ้ยลูกบอลลูกบอลลูกบอล
อืมโดนแปลงร่างในเกาะช้างนี่ไม่ไม่ใช่ความคิดที่ถูกต้องเท่าไหร่ มันโดนง่ายว่ะ อืม
ทำไมต้องเป็นผมด้วยดิคุณเอ้ย ไอหมาเดือนเก้า
<laughs> อิซานามิมึงตายแน่ถ้าไม่ถอยออกมา
เมื่อไหร่จะเรียนรู้สักดีแค่คุณหมาเดี๋ยวว่าผมในตัวหลอก
วายวายคลิป
เออเออคลิปคลิปเข้าเหรอ
ใช่
คลิปหายเข้าอื้อเลยไหมอ๋อไม่ไม่ไม่
เข้าไปประมาณห้าตัว
อืม
นี่เอา buff ฟ้า buff แดงกันดีกว่า
ใช่ผมว่าจะมาบัฟแดง ให้ในเมสเซจดีกว่า
เอา buff ฟ้า ระหว่างที่เราเอากันเนี่ยเพื่อนกำลังจะตุย
Okay, literally all of my teammates are trolls.
นั่นสิ
Let's go, baby!
เข้าให้ขนาดนี้แล้ว ระวัง ฉันกันนี้ให้เนเมซิสกัน
That guy is literally a bot. Poggers!
โอ้ยพยายามกันให้เพื่อนแล้วนะแต่ว่ากันไม่ได้ว่ะ
อ้าวผมโดนอะไรวะเนี่ยแรงมาก
ถอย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  ไม่อยู่แล้วเด้อ
ต้องเป็นไอ้หมาแน่นอน ที่ผมโดนเมื่อกี้
เมื่อกี้ฉันพยายามกันให้เนเมซิสสุดเอ้ยไม่ใช่กันให้อิซานามิสุดๆแล้ว
อ๋อดีแล้วครับดีแล้ว
แต่อย่างน้อยเขาก็ยังได้ฮิวก็ยังโอเค
ฟรีฟรี damage
นะคะใจเย็นๆนะคะ
ไม่นะทำไมเราแพ้งเราเราเราแท้งแพ้ Cthulhu ได้
Cthulhu มันเป็นแท้งนะเธอเป็น fighter
ไม่จริงอะแต่เราเล่นตาอื่นเราก็แท้งชนะนะ
มา
เฮ้ยเฮ้ยคาทูฮูโดนลากไปแล้ว
เลย แปลงร่างแม่งเลยมา
เป็นริ้วเอ้ยเออ
อู้ Cthulhu จะตายเอา
โอ้โห
Cthulhu ขอขอถอยก่อนนะคะ
ไม่เป็นไรครับคีปไหลเข้าบ้านมันเต็มเลยแค่นี้ก็ประสบความสำเร็จแล้ว
Cthulhu ไม่อยู่แล้วค่ะ
ในฐานะ ในฐานะเต้าหู้
Cthulhu กลับบ้านแล้วค่ะ Cthulhu โดนแรงขนาดนี้
It's your job not to die. An ally has been slain.
เนี่ยหมาเก่งนะทีมโน้นอะ โอ้ อีหมาจะตายแล้วช่วยด้วยเพื่อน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 
มันก็เดินดิจิตอลทั้ง
เพื่อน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 ไปแล้ว
ชิบหายแล้วไม่โอ้ยเกือบ ชิบหายจะรอดโอ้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 
อีหมาแม่งแรงมากเลยอ่ะฉันต้องออกนี่แล้วแหละ
อ่านึกว่าจะรอด
Deicide!
ฉันต้องออก
โอ้โหดีดีไซน์กันทีเดียว
กัน physical แล้วไม่ไหวว่ะหมาแรงมาก
ใช่ครับใช่
An enemy has been slain.
อืมคิวเราเข้านะคิวเราเข้านะ
อืม ระวังหมามันคาบเข้าบ้านนะครับผม
อืมฉันช่วย
<laughs> นั่นไงนั่นไงมีคนโดนแล้วมีคนโดนแล้วหมาคาบเข้าบ้าน
ฉันช่วยอิซานามิเต็มที่เลยอะเพราะว่าอิซานามิแบกได้
Yeah! Dude, that guy is literally a bot.
โอ้
นั่นมันกับดัก
เออ
ถ้าเกิดคนออกจากกรงก่อนกำหนดมันจะโดน
อ๋ออิซา
damage ไง
อิซานามิเราดีว่ะ
อืม เดี๋ยวนะทำไมผมได้
เออ
achievement first win ผมชนะมาหลายรอบแล้ว
ของอารีนาวันใหม่ไงเราเลยเที่ยงคืนมาแล้ว
อ๋อ first win of the day
คือตอนแรกฉันตายน้อยมากเลยแต่แบบตอนหลังอ่ะโอ้ ตายแล้วตายอีก
อืม
ออกของเป็นไฮบริดนิดนึง อิซานามิเราดี ใช้ได้ใช้ได้
เป็นไงล่ะ player damage หมื่นสาม
เนี่ย อี อีเฟนริวเนี่ยน่ากลัวมากเลย ตอนแรกฉันไม่ค่อยไม่ค่อยระวังเขาเท่าไหร่เพราะฉันนึกว่าเขาเข้าเพื่อนอะหลังๆเขาเข้าฉันบ่อยมากฉันก็เลยตายเอาตายเอา
อืม อืม โอ้โหเราแท้งแพ้กาทูฮู้ไปอื้อเลย
<laughs> อุ้ย damage เยอะด้วยเย่ damage ที่สองนะคะ
เออแถม damage เราขี้กระโปกด้วยแท้งก็แพ้เขาโอ้ยเป็น
<laughs>